นี่เป็นยี่สกแล้ว
ปลาอะไรคะ
ปลาตะเพียนครับปลาตะเพียนใหญ่
สู้น่าดู โอ้ยี่สกค่ะ อุ้ยอุ้ยมาแล้วค่ะ ของแท้ มาเลยมาเลย กินคันเล็กอีกแล้ว กินสปิวคันเล็ก อันนี้ลอกเท่าไหร่ ลอก2,000นะ
ก็ลอกไม่เป็นไรครับ แต่ว่า
<laughs> สายเอ็น
แต่ว่าเบ็ดสิครับ
สายเบ็ด
ตัวเบ็ดชินุ 0.8
โอ้ตัวไม่ใหญ่พอ น้องตรงไหนดี เดี๋ยวสู้กันนานนะ เพราะว่า
ใครเห็น
สู้กันนาน
มองดีๆมองดี
สู้กันนานเดี๋ยวเอ็นขาด เอาติดถุงมาเลยเอาเลยมาเลยป๋าติดถุง <laughs> ถุงช่วย
เห็นไหมเห็นไหม เห็นตาไหม
เห็น นี่ อ๋อพอที่อวดหน่อย กินคันเล็ก
เล็กอีกแล้ว
มันฉลาดเนาะ มันชอบกินคันเล็กเนาะ อันนี้น่าจะเดี๋ยวเอาตาชั่งมาชั่งกัน อย่าเพิ่งไปจับตัวปลาดิ
นี่
ไปเกี่ยวตรงปากมันนู่น
ปุย นี่แหละเขาชั่งแบบนี้
นะ กี่
กิโล
1.4โอ้ทำไมดูตัวใหญ่จังเลย อ่ะ โอเค
อะไรนะ
1.415ค่ะ ยี่สก ยี่สกกินสปิว เออ ชิงหลิว เอาอยู่ เอาไซส์นี้เอาอยู่ แต่ถ้าใหญ่กว่านี้คือ ไม่แน่ใจ